เอ้ยมึงไม่เล่นแบบอะไรแบบว่าพวก โดตาไว้อ่ะ
โอ้เล่นไม่เป็นนะดิ
LL งี้
โนหายใจเดียวให้เดดบาย มั้ง
แบบ
อัปเดตใหม่มาไอ้คนเลิกเล่นกันเยอะเลยไม่ใช่ว่าเลิกเล่นอ่ะเขา
ทำไมวะ
มัน nerf perk สำคัญออกอ่ะตายยากอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ nerf
นะฮะ
ชื่ออะไรเหรอครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรกันเหรอครับ พี่ต้นน้ำมีแฟนหรือยังครับ
ไอ้เหี้ยเกมกูค้างไปแล้วไอ้เหี้ยเท่
พี่ครับ พี่ครับผมชอบพี่นะครับ
มึงเอา
เหี้ย
พี่ชอบผมไหมครับ
ปกไอ้เหี่ยวมาตั้งทำไมวะ
พี่ชอบผมไหมครับ
โอ้ หนักละ
ด่ามันดี มึงด่ามันดี
มึงแม่งขี้กอล์ฟว่ะไอ้เหี้ยเอาปกไอ้เหี่ยวตั้ง
ปากเสียไอ้สัตว์ เฮ้ยปากโคตรเสียเลย
มันเหมือนเว้ยงอใครมาตั้งเนี่ย
ไม่มันเป็นกูเลื่อนเจอในเฟซใช่ป่ะแล้วไอเนี่ยมัน มีเด็กคนหนึ่งอะตั้งชื่อเฟซว่าไทย JM อาโตเฮียไม่รู้ว่าที่เด็กเล่น Free Fire อะมันก็ตั้งโปรไฟล์เป็นรูปอย่างงี้เว้ย กูเลยก๊อปรูปมันมาใช้เออแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อะโตอะโตจีเอ็มอะโตไอ้เหี้ย
อัดตูด
ไอ้นี่ไงโฮงไกสตาร์ไลน์เล่นให้หน่อยดิเหี้ยกู
ฮงไกสตาร์ไลน์คืออะไรไม่รู้จัก
เกมใหม่ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจเลยอะ ชีวิตนี้รู้จักแต่เดดบาย
มันคือขี่ เหี้ย
นี่กูเป็นผีตอนนี้ก็เป็นผี
เฮ้ย ผี
<laughs> บานพ่อตาย <laughs> Ambasing บอสเหี้ยเกลียดว่ะ ทำไมผีตัวนี้มันต้องร้องอย่างนี้ด้วยวะไม่เข้าใจ
อ่า
เป็นอะไร
ไอ้ ฮิปฮอปเขียนไงวะมันไม่พูดของฮิปวะฮอปอ่ะ
H O P ไง H I P H O P แล้วกู
ไอ้สัตว์กูถามภาษาไทยเขา
บิงลงมาข้างล่างได้ไงเนี่ย
ต่าง
ฮิปฮอปฮอนโฮไง ทำไมครั้งนี้ก็รู้สึกว่ากูเล่นโง่จังวะ ไอ้โทรศัพท์กูว่าสั่นจังเลยเป็นเหี้ยเนี่ย
อะไรไหม มีเนื้อหีเนื้อหาอะไรก็ไม่เอาความเยอะได้กว่านี้
ไอ้โง่ไอ้โง่ มึงด้วยไอ้สัตว์มึงด้วย
ว่า
ก็หาร้องเสียงดัง
ต่อ ไม่ดูเนี่ย เอ้ยเหี้ยแต่กู
กู คอมกูมี sound card กูได้ยิน
เข้า TikTok
แล้วบอทมึงแต่งเสร็จยัง
แนวรองเท้าให้แน่นและติดตั้งสีแดงลายสีเขียวเงินอยู่บนรองเท้าข้าง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ส่องกูจังเลยไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบไอ้เหี้ยไม่ชอบคนเล่นไฟฉาย
เจอตัวดีกับแมว
ไม่ชอบคนเล่นไฟฉายเข้าใจไหม
แม่ แดงแม่งออกมาเว้ย
โอ้ใครมาหาสาวเองเลย
เดี๋ยวก่อนดิ ดูหมู
อีนางตัวดี
หมาหมา
ไอ้โง่ อยากเปิดเทอมวะ
สิวหน้าแตก
เฮ้ยพูดไม่ดีเลย รับไม่ได้
เค นี่ไง ตัดลองชื่อผู้ใช้ โอ้ย
บัส Ambasing
ติดวาโล เนี่ย
เออวาโลแรนต์มันสนุกตรงไหนวะถามจริง
ลูกขี่แม่มันเรื่องเงี้ยก็ไม่รู้แบบ
อัมบัตกรรม
แต่ทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเจอไอ้เฮียนี่ตลอดเลยเปิดตู้ทีไร
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยต้องทักแล้ว
เอ้ยมีคนแชทมานี่ว่าลืมไปเลย
ไอ้แม่งดองแคทเนี่ยโคตรชั่วอ่ะโอ้เยอะมากเหี้ย โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบโดนแล้ว
ย
เฮ้ยไม่โดนเลย
คืออะไร
มันกับกูเขาตั้งขึ้นสถานะกับ คุณหนุ่มคนหนึ่ง แล้วกูไป ลงคลิปไปแล้วว่าไปคอมเมนต์เป็นคลิปเฮียไปที่คลิปหมูป่า หมูป่าที่พูดอย่างเงี้ย
เหี้ยอะไรมึงวะไอ้เหี้ย
หมูป่าเฮียแล้วพูดอย่างเงี้ยถ้ามันพูดได้คงเก่งอะ
อ่ะอืมไอ้น่าเกลียดไอ้เหี้ย ก็งานกูผ่านไหม
งานอะไร
งานถ่ายควย ตัวเองส่ง
อะไรวะ ทุเรศอะรับไม่ได้ มึงรู้ป่ะตอนที่มึงทำเสียงบาสซิ่งเคียร์แค่ไหนเมื่อกี้มันโคตรทุเรศเลย
Bursting คืออะไรวะ
Ambasing บาส ที่มึงทำเมื่อกี้
บัส
เนี่ยทุเรศ
บัส อ้ออยากมึงเล่น FiveM ดี
ไม่เอากูลบไปแล้ว
ไอ้เหี้ยงเป็นเลื้อนใส่คนอื่นเร็วไอ้เหี้ย
ไอ้มีแต่คนเดือดใส่กูไอ้สัตว์ทีแรกกู กับคนคนหนึ่งใช่ป่ะเข้าไปใน FiveM อะว่าจะแบบไป ยิงคนเล่นไปต่อยคนมั่วเฮีย กูก็ไปเดินหาเออเธอนายซื้อปืนตรงไหนอะ มันก็ลงรถมาคุยกับกูนะครับมันมาฆ่ากูทิ้งเลยเว้ย ไอ้เหี้ยอยากเปิดเทอมแล้วอยากเปิดเทอมจริง
อีกไม่กี่วันเอง สัปดาห์หนึ่งอีก10 วันนะ ไม่เหี้ย15 วัน มา2 สัปดาห์
คือมึงจะไปใช่ปะ
ไปไหนเหี้ยกูอยู่นี่แหละมึงก็หาที่อะไรแล้วกัน
เอ้า
มึงจะไปไหน
นั่นแหละมึง กูจะไปเยี่ยวไอ้เหี้ยกูไปละ เดี๋ยวกูมา
เออเออ
เดี๋ยวกูอัดวิดีโอตอนกูเยี่ยวให้มึงดูละ
ไอ้เหี้ยอย่าทำนะไอ้สัตว์ เกลียดที่สุด
Ambasing กูขี้มาละ เอ้ยทีแรกกูว่ากูจะไปถ่าย number one เว้ยแต่สักพักกูถ่าย number two เลยดีกว่า